วันนี้เราจะพูดถึงการแช่ ท่อนพันธุ์อ้อยนะครับ ทันทีที่เราได้อ้อยมาเนี่ย มีหลายคนที่เข้าใจผิดก็คือเอ่อ มักจะ แช่อ้อยนานเกินไปหรือ การส่งอ้อยให้ลูกค้านั้น ถ้าระยะเวลายาวนานหลายวันเนี่ย ถ้าเราแช่อ้อยเนี่ยอาจเป็นผลเสีย เพราะว่ากว่าจะถึงลูกค้าเกินสามวันเนี่ยอ้อยเขาจะแตกรากออกมานะครับ แตกรากออกมา ดังนั้นการแช่น้ำก็คือ ถ้าเราส่งไปวันวันสองวันไม่เกินสามวันเนี่ย เราก็แช่น้ำได้นะครับ น้ำเนี่ยเราก็อาจจะเติมสารแล้วแต่สูตรของใครของมัน สารเร่งรากนะครับ อันนี้อ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์ น้องฟ้าเขาอยากกิน ก็ซื้อมาปลูก นะครับ ปลูกแล้วก็จะแบ่งปัน ไปทำโรงทานทำบุญนะครับ นะ แบ่งปันญาติพี่น้อง ก็ เวลาที่เราแช่เนี่ย ก็อย่าแช่นาน สามสิบ นาทีก็พอ ไม่งั้นเขาจะเน่านะครับ เพราะเขามีความหวานอยู่ นะ แช่ สามสิบ นาที ดังนั้นการแช่ก็ให้เขาลอยอยู่อิสระอย่างนี้ อย่ากดทับกัน เพราะว่า ตาเนี่ยสำคัญมาก นะ การปลูกอ้อยคั้นน้ำเนี่ยเป็นงานประณีตนะครับ แตกต่างจากการทำอ้อยโรงงาน อ้อยโรงงานเนี่ยเป็นการทำแบบไม่ประณีต ทำให้ได้อ้อยที่คุณภาพต่ำกว่า ดังนั้น การดูแลอ้อยในช่วงแรกเริ่มต้นจนถึงขั้นตอนการตัดเก็บเกี่ยวเนี่ยสำคัญมาก นะครับ อ่ะ เราแช่ไว้ประมาณนี้ ถ้าแช่เสร็จแล้วเนี่ย การบ่มที่ดีที่สุดก็คือ เอ่อ การบ่มโดยใช้ กระติก นะครับ อันนี้ลงทุนเยอะหน่อย พอดีกระติกไม่ได้ใช้งาน นะครับ ก็บ่มทิ้งเอาไว้ นี่การบ่ม รากเขาจะออกมา แต่ถ้าเกิดเราขนส่ง สามวันหรือสองวันขึ้นไปเนี่ย รากเขาออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ย พอรากเขาออกมาเนี่ย เขาก็จะ หักในระหว่างการที่เราเนี่ยเอามาแช่น้ำซ้ำหลังจากขนส่ง นะครับ นี่คือผลเสียที่เกิดขึ้น ดังนั้น คนที่ซื้ออ้อย หรือคนที่จะส่งอ้อยเนี่ย ก็ ควรระวังในเรื่องเหล่านี้ มันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะ บางคนนี่ซื้ออ้อยห้าสิบท่อน ห้าท่อน สิบท่อนเนี่ย อาจเสียไปเลยนะครับ อาจเสียไปเลย ยิ่งอ้อยที่มีราคาแพง เป็นอ้อยประดับอย่างอ้อย ที่เห็นเนี่ยเบลลี่พุดด้าเนี่ย ถ้าเราถ้ารากงอกออกมาแล้วเนี่ย แล้วเราอันนี้เราบ่มไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมกับที่ส่งมาก็ประมาณเกือบจะสี่สิบแปด ชั่วโมง รากเขาก็ค่อยๆงอก ดังนั้น ถ้าเกิดไอเรา ส่งแล้วแช่น้ำมาก่อนระยะนานเกินไปเนี่ยก็ รากพวกนี้ก็จะหักหมดเลยว่าการขนส่งก็ เกิดการเคลื่อนย้ายบ่อยนะครับอย่าเคลื่อนย้ายบ่อยถ้าเรา เอาลงเพาะไปเลยนะครับ คลิปนี้ก็ โอเคเท่านี้สวัสดีครับ